สวัสดีค่ะ วันนี้เซลล์กุ๊กไก่พาชมรถ 1 คันนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยค่ะ 4 ประตูยกสูงเกรด M นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 2.2 นะคะ ราคา 1,144,000 บาทนะคะ คันนี้เราจัดโปรพร้อมล้อแม็กแต่งเลยค่ะ วันนี้จัดโปรดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 79,000 บาทนะคะ ส่งอยู่ที่เดือนละ 15,000 บาทค่ะ แต่งพร้อมล้อแม็กเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็น TE 374เท่ากันค่ะ โหลดหน้า 1 หลัง 2 นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายล้อแม็กได้นะคะ แล้วก็เลือกสเปคการโหลดได้ด้วยค่ะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปแล้วนะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอก LED ค่ะ เวลาใช้งานเนี่ยก็ส่องสว่างแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้ามากขึ้นค่ะ ระบบไฟหน้า Follow Me Home นะคะ แล้วก็ระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะคะ กระจังหน้าสีเงินนะคะ แล้วก็จะเป็นตัดด้วยสีเทาดำค่ะ ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ตัว M ค่ะ ให้รู้ไปเลยว่าของเรานี่คือตัวท็อปนะคะ กันชนท้ายนะคะก็ออกแบบมาได้ขึ้นลงได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ มาด้วยนะคะกล้องมองหลังนะคะ พร้อมเส้นกะระยะนะคะ จะบอกว่าคันนี้นะคะ ตัวจริงนี่คือหล่อมากเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าเลือกจัดทรงแบบว่าโหลดหน้า 1 นิ้วนะคะ แล้วก็หลัง 2 นิ้วค่ะ ใช้งานได้สะดวกสบายแล้วก็ใช้งานได้แบบว่าปลอดภัยนะคะ สวยด้วยแล้วก็หล่อด้วยแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างเวลาที่เราโหลดเยอะๆเนี่ยบางทีเราใช้งานจริงเรามีการบรรทุกเนี่ยมันก็อาจจะแบบว่าใช้งานได้ลำบากมากหน่อยมาดูภายในกันบ้างนะคะ จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ แล้วก็ปรับระดับได้4ทิศทางนะคะ มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยนะคะ แล้วก็จะมีหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วค่ะ เบาะหลังสามารถพับได้นะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างมากนะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB ด้วยค่ะ การจัดทรงนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ก็จะมีโหลดหน้า 1 นิ้วหลัง 2 นิ้วนะคะ หรือว่าจะเป็นหน้า 2 นิ้วหลัง 4 นิ้วนะคะ แล้วแต่ที่ลูกค้าอยากเลือกเลยนะคะ เดี๋ยวเซลล์กุ๊กไก่จัดให้ได้ค่ะ ลูกค้าสนใจนะคะ เรามีบริการเซ็นเอกสารให้ถึงบ้านเลยนะคะ แล้วก็มีรถสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านด้วยค่ะ เอกสารนะคะในการทำสัญญานะคะ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทนะคะ ก็จะมีสลิปเงินเดือน statement บัตรประชาชน ทะเบียนบ้านนะคะ หรือถ้าเป็นอาชีพค้าขายนะคะ ก็จะใช้บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ แล้วก็บิลเช่าที่ขายของนะคะ บิลใบเสร็จต่างๆ เวลาที่เราไปซื้อของค่ะ ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถที่โชว์รูมนะคะ เรามีบริการขึ้นรถสไลด์แบบนี้เลยค่ะ ไปส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านด้วยความปลอดภัยนะคะ หรือลูกค้านะคะอยากได้เป็นล้อเดิมๆนะคะ นี่เลยค่ะเซลล์กุ๊กไก่ก็จัดให้ได้นะคะ ล้อเดิมๆก็จะเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะคะ ยาง 265/60 R18 ค่ะ ล้อเดิมๆยางเดิมๆก็สวยนะคะ ล้อเดิมๆที่มาจากโรงงานเนี่ยก็จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถแจ้งเซลล์กุ๊กไก่ได้ค่ะ อยากขับเดิมๆหล่อๆเท่ๆก็สวยแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ เอกสารนะคะ ถ้าลูกค้าทำอาชีพรับเหมานะคะ ก็จะมีบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านนะคะ สัญญาจ้างงานรับเหมางานต่องานนะคะ มีกี่งานเนี่ยจัดมาให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเซลล์กุ๊กไก่ช่วยดูเอกสารให้นะคะ ลูกค้านะคะ ถ้าไม่เคยมีเครดิตนะคะ ก็สามารถออกรถได้นะคะ ไม่เคยทำธุรกรรมอะไรเลย ไม่มีผ่อนอะไรเลย ก็สามารถออกรถกับเซลล์กุ๊กไก่ได้ค่ะ รายได้เบื้องต้นนะคะ ก็จะต้องเป็น 2 เท่าของค่างวดรถนะคะ ถ้ากรณีไม่ถึงสามารถกู้ร่วมได้ สามีกู้ร่วมได้ ภรรยากู้ร่วมได้นะคะ หรือจะเป็นพ่อแม่พี่น้องก็สามารถกู้ร่วมกับเราได้ค่ะ สนใจทักหาโทรหาเซลล์กุ๊กไก่ได้เลยนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารจะกว้างมากนะคะแล้วก็จะมีแอร์ตรงช่วงตอนกลางด้วยนะคะ เวลาใช้งานเนี่ยก็คือว่าถือว่ารถรุ่นนี้นะคะ รุ่น M นะคะฮอตฮิตมากนะคะ แล้วก็คุ้มค่ามากๆค่ะ สนใจทักหาโทรหาเซลล์กุ๊กไก่ได้เลยนะคะ 0640953656 ค่ะ ยินดีให้บริการและคำปรึกษาก่อนรับจองนะคะ